อยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยนะทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะ ก็สวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูติถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาสอนเทคนิคนะครับผมในการยืมตัวละครเพื่อนนะครับผมเอาไปเล่นนะครับผมในการผ่านด่านหรือว่าผ่าน dungeon ต่างๆนะทุกคนนะ พอผู้เล่นบางคนนะครับผมอาจจะเล่นใหม่นะครับเลยยังไม่รู้ระบบนี้นะครับผมว่าเราสามารถยืมตัวละครเพื่อนได้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นตัวละครของคนในกิลด์สิไม่ใช่ตัวละครเพื่อนเนาะวิธีง่ายนะครับผมในการยืมนะครับผมเพียงแค่เราต้องมีสำนักก่อนนะครับผมและเรากดเข้ามาที่สำนักของเรานั่นเองนะฮะพอเรากดเข้ามาปุ๊บนะครับผมเราก็เข้ามาที่ก่อสร้างนั่นเองนะฮะก่อสร้างแล้วเลือกคำว่าค่ายทหารจ้างนั่นเองนะครับผมค่ายทหารจ้างนะครับผมคือการที่เราสามารถยืมตัวละครเพื่อนได้และเราสามารถปล่อยให้เพื่อนยืมตัวละครของเราได้นะครับผมและอันนี้ดียังไงดีตรงที่สมมุติถ้าเราติดด่านนะครับผมเราสามารถเอาสุลต่านนะครับผมมาแบกเราได้นั่นเองนะครับผมแต่จะสามารถเล่นได้แค่ตัวเดียวนะครับผมของเพื่อนนะทุกคนเนาะเพราะถ้ายืมมา6ตัวแล้วลงทีมเรา6ตัวนี่น่าจะโกงไปนะครับผมโอเคซึ่งเงื่อนไขนะครับผมในการยืมเพื่อนนะครับผมมันก็จะมีต้องอุทิศนะครับผม500แต้มนะครับผมรวมถึงนะครับต้องมีอุทิศสะสมนะครับผม 1,000 นะครับถ้าไม่มีถึงนะครับผมเราก็จะไม่ได้นั่นเองนะทุกคนเนาะซึ่งเราสามารถดูแต้มอุทิศได้ตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับตอนนี้เราครบเงื่อนไขที่เพื่อนกำหนดหมดเลยนั่นเองนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็สามารถยืมได้ซึ่งวันหนึ่งนะครับผมสามารถยืมได้2ครั้งนะครับผมและเพื่อนนะครับผมมันก็จะ reset นะครับผมทุกๆตอนตี 5ของทุกวันนะครับผมสมมุติถ้าเรายืมมาวันจันทร์นะครับผมเพื่อนเราก็จะหายไปวันอังคารนั่นเองนะทุกคนเนาะและสัปดาห์หนึ่งนะครับผมสามารถยืมได้แค่6ครั้งนั่นเองนะครับผมซึ่งการยืมนะครับก็ต้องใช้อย่างประหยัดแล้วก็ดูให้ดีๆนะทุกคนเนาะแบบว่าเราติดจริงๆนะครับผมแต่ก็ต้องมีคนบอกว่าเฮ้ยเอาเพื่อนไปแบก arena ดีไหมมันไม่ได้นะทุกคนนะซึ่งเพื่อนสามารถเอาไปแบกอะไรได้บ้างนะครับผมก็คือนี่เลยครับผมเส้นทางโต้หลัวนะครับผมได้3ครั้งนะครับก็คือสัปดาห์หนึ่งได้แค่3ครั้งนะครับผมในการเล่นนะครับผมซึ่งโต้หลัวคืออะไรก็คือการเล่นเนื้อเรื่องปกติแหละสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะแล้วก็ป่าสุรยานะครับคืออะไรก็คือการที่ล่าวงแหวนนะครับสามารถเอาเพื่อนไปเล่นได้ครับผม7ครั้งเลยนะฮะถือว่าเยอะพอสมควรนะครับทำให้เราน่าจะผ่านวงแหวนได้ง่ายขึ้นนะทุกคนเนาะสมมุติถ้าเราหาไปก่อนหาไปปั๊บปั๊บหาคนไหนดีคนไหนดีคนไหนดีอ่ะสมมุติถ้าเราเจอคนนี้ผมอยากจะยืมพี่คิม ผมยืมอ่ะกดยืมไปเลยครับปึ๊บเห็นไหมแล้วก็ยืมสำเร็จนะครับผมและเราสามารถเพิ่มเพื่อนเขาได้นะครับผมหรือว่าขอบคุณเขานะครับผมกดขอบคุณไปเลยปึ๊บขอบคุณสำเร็จนะทุกคนนะไม่มีอะไรมากนะผมซึ่งแค่นี้นะผมเราก็ได้ตัวละครเขามาเล่นนั่นเองนะฮะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า ตัวละครเพื่อนนะครับผมมันจะมีหมดขีดด้วยนะทุกคนนะแบบว่าถ้าคนยืมเกิน2หรือ3คนนี่แหละมันจะตันนะทุกคนนะเนี่ยอย่างเช่นคนนี้นะผมจู่ๆชิง5ดาวคนนี้นะฮะเห็นไหมทุกคนมันจะเขียนว่าเช่าหมดแล้วนะครับผมทำให้เราไม่สามารถยืมเขาได้นะเห็นไหมครับผม ซึ่งมาผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเพื่อนต้องยืม2หรือ3คนนะฮะผมลืมเรื่องนี้ไปนะฮะอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันเนาะทุกคนเนาะโอเคพอได้ตัวละครเพื่อนมานะครับผมเราจะกดใช้ยังไงนะครับผมง่ายๆเลยครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับผมไปเล่นเนื้อเรื่องหลักหน่อยละกันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับผมพอเราเข้าเกมมานะครับผมเราก็จะสามารถยืมตัวละครเพื่อนได้นะครับผมตรงนี้เลยใช้ทหารจ้างนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมเราก็จะสามารถเล่นตัวละครที่เรายืมเพื่อนมาได้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็จะมีบอกมาเลยนะครับว่าสิทธิ์ใช้ได้กี่ครั้งนะครับผมในการต่อสู้นั่นเองนะเห็นไหมซึ่งสิทธิ์พวกนี้นะครับผมมันจะ reset นะครับผมตอนวันจันทร์ตอนตี 5นะทุกคนนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน่าจะรีแบบว่าเป็นสัปดาห์นะทุกคนนะเรื่องแบบนี้เนาะถ้าพูดเข้าใจง่ายๆนะครับผมมันก็คือรีสัปดาห์แหละโอเคซึ่งตัวละครมันก็จะสามารถใส่ได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแค่นี้เลยครับผมแล้วก็กดเล่นไปเลยครับผมโจมตีไปนะฮะเห็นไหม แค่ชิวๆนะครับผมเราก็สามารถเล่นได้แล้วเองนะครับผมเห็นไหมทุกคนชิวๆครับผมก้าวเพื่อนมาแบกได้ผ่านด่านชิวๆนะครับผมมีอยู่ชิงนั่นเองนะฮะในการผ่านด่านก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับการที่เราสามารถยืมตัวละครเพื่อนได้ยังไงนะครับผมต้องบอกว่ายืมตัวละครในคนในกิลด์สิโอ้ยืมเพื่อนอย่างเดียวเลยกูอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็1 subscribe แล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคนพี่มากเลยนะครับผมและคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม และเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับก็โจมตีไปเลยยาเขามังกรปรับเขามังกรบ้านอะไรมังกรนี่วะอุ้ยจบไวจัดของจริง
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no